สวัสดีนะคะท่านผู้ชมคะ พบกับช่องละออง channel นะคะ ค่ะ วันนี้แอดก็มาอยู่ที่วัดเทพชัยมงคลบ้านขยองเหมือนเช่นเคยนะคะ ก็กลุ่มของคุณพี่นะคะท่านผู้ชม งวดที่ผ่านมาก็เป็นผู้โชคดีนะคะ ซึ่งได้เลขจากวัดเรือล่มนะคะท่านผู้ชมคะ ก็วันนี้เดินทางมาร่วมทำบุญกับทางวัดเทพชัยมงคลบ้านขยองนะคะ แล้วก็มาขอโชคขอลาภต่อนะคะ ก็กำลังจุดธูปขอโชคขอลาภกับเจ้าพ่อเจ้าแม่ผีเรือล่มนะคะ ค่ะ ยังไงแอดก็ขอฝากช่องละออง channel ไว้กับท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจในการทำงานด้วยนะคะ ก็ให้ท่านผู้ชมทางบ้านตั้งจิตอธิษฐานไปพร้อมกับผู้โชคดีกันนะคะ ก็โชคดียกกลุ่มเลยนะคะท่านผู้ชม สวัสดีค่ะคุณป้า เดินทางมาจากไหนคะป้า
มาจากอยู่กับเชิง
อยู่กับเชิง
จ้า
ได้ข่าวว่างวดที่ผ่านมาโชคดีใช่ไหมคะป้า
ป้ายังไม่ได้เลย
โอ้ ป้ายังไม่ได้
จ้า อ๋อ มาค่ะ
แต่คุณพี่ได้เนาะ
ค่ะ
อ๋อ ค่ะ
เด้อ อธิษฐานอยู่ในเด้อ ตัวเบอร์ตัวเอติดเนี่ย ให้มันมีโชคมีลาภอีกเด้อ ให้มันตรงตรง ยะถา วาริวะหา ปูรา ปะริปูเรนติ สาคะรัง เอวะเมวะ อิโต ทินนัง เปตานัง อุปะกัปปะติ อิจฉิตัง ปัตถิตัง ตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌะตุ สัพเพ ปูเรนตุ สังกัปปา จันโท ปัณณะระโส ยะถา มะณิ โชติระโส ยะถา สัพพีติโย วิวัชชันตุ สัพพะโรโค วินัสสะตุ มา เต ภะวัตวันตะราโย สุขี ทีฆายุโก ภะวะ อะภิวาทะนะสีลิสสะ นิจจัง วุฑฒาปะจายิโน จัตตาโร ธัมมา วัฑฒันติ อายุ วัณโณ สุขัง พะลัง โอ้ย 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 ปีนี้คือบ่ได้เองเลยนี่
จำครับ
โอ้ย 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 โอ้ย
จำครับ
คือบ่ได้เองเลย ต้องบ่ได้ต้องเองเลย เอาเนี่ยนะเอาเลยเอาตัวมือตัวติด เอามีโชคมีลาภอีกเด้อโยมเด้อสาธุสาธุโยมมีโชคมีลาภอีกเด้อ ไปให้ถูก3 ตัว 6 ตัวก็ได้รางวัลที่หนึ่ง เต็มเต็ม เอาเต็มเต็มไปเลย สาธุพอโยม พอแล้ว
นี่นะคะท่านผู้ชมเดี๋ยวแอดจะพาท่านผู้ชมไปขอโชคกับคุณพี่ผู้โชคดีนะคะ ก็คุณพี่กำลังลูบแป้งจากไม้ตะเคียนนะคะท่านผู้ชม ขอส่องด้วยคนนะคะพี่ นี่นะคะท่านผู้ชมทางบ้านก็ส่องไปกับคุณพี่ผู้โชคดีนะคะ
ขอเข้าไปหน่อยค่ะ
เห็นบ้างไหมคะพี่
เห็นได้ว่า
เห็น
14
เห็น 14
14 จุดไหนเนาะคะเนาะ
จุดไหนเนาะค่ะ ช่วยชี้บอก FC หน่อยค่ะ
โอ้โห
ไม้ค่ะ
เอา
จุดไหนคะพี่
ยังอยู่ไหมคะ
หาเราเอามือไปลูบหาเลย
อ๋อพอเอามือไปลูบหาย
อ๋อเอามือไปลูบหาย เห็น14
เขาจะให้เห็นแป๊บเดียวใช่ไหมคะ
เมื่อกี้ได้เสียงเซียมซีไหมคะ ได้ตัวไหนคะเสียงเซียมซี
915
915
915ได้ข่าวว่าเป็นผู้โชคดี ถูกเยอะไหมคะ
พอได้จ้ะ
พอได้
อ๋อ
พอได้แต่ได้เยอะเนาะได้ยินหลวงพ่อว่านะคะ
<laughs>
<laughs>
ค่ะ ได้จากที่ไหนคะตัวเลข ที่นี่ใช่ไหมคะที่วัดเรือล่มเนาะ
อ๋อ
มาขอวันไหนคะ
หลวงตาหลวงตามา
อ๋อ หลวงพ่อมา
ขอ
ได้ไปแล้วก็ไป
แบ่งปัน
บอกแบ่งปันคุณ
จ้า
อ๋อค่ะค่ะค่ะ
พี่ ก็เลยโชคดีนะคะ
ก็ขอให้โชคดีอีกนะคะ จ้ะมาด้วยกันหนึ่งคันรถนะคะท่านผู้ชมคะ วันนี้ก็มา ขอใหม่ค่ะ จากขอใหม่นะคะเห็นแถวๆนี้นะคะท่านผู้ชม
14เนาะ
14ตรงไม้อะไรนะ
ไม้ตะเคียนเนาะ
ไม้ตะเคียนเนาะ
ใช่ตัวเลขตรงกับไม้กิ่งไม้นำโชคเลยเพราะว่าวันนั้นแอดมาส่องได้14เหมือนกัน
บอก
14กับ57ได้2ตัว
อืมคุณพี่ก็เห็น14กับไม้ตะเคียนเนาะ
ค่ะ
จุดนี้นะคะท่านผู้ชมคุณพี่เขาก็บอกว่า แอดดูก่อนนะคะท่านผู้ชมไม่ใช่คุณพี่นะคะเป็นน้องแอดนะคะท่านผู้ชม เรียกคุณน้องดีกว่าสวยนะคะเป็นผู้โชคดีนะคะ เห็น14 14นะคะ ตรง
ไม้ตะเคียน
ไม้ตะเคียน แล้วก็เสี่ยง CMC ได้ 915 195เนาะ
จำไม่ได้ลืม
195แหละ ถ้าจำไม่ผิด ใช่ไหมคะคุณน้อง เสี่ยง 915ค่ะ ท่านผู้ชมค่ะ
915
เสี่ยง CMC ได้ 915นะคะ วันนี้ก็มา
นี่นะคะท่านผู้ชมคะเดี๋ยวแอดจะพาท่านผู้ชมไปขอโชคกับแอดมณีนะคะ เมื่อกี้แอดมณีก็เห็นตัวเลขนะคะ แต่ว่าแอดมาขอจากคุณพี่ผู้โชคดีก็เห็น1441นะคะ จากท่อนไม้ตะเคียนนะคะท่านผู้ชม ไหนเห็นจุดไหนคะแอด เห็นจุดไหนคะ
แอดมินีเห็นจุดนี้นะคะ
แอดมณีเป็นคนเห็นนะคะท่านผู้ชม แต่ว่าเมื่อกี้คุณพี่ผู้โชคดีเห็น14เนาะแอดมณีเนาะ
ใช่ค่ะเห็น14จุดนี้ แต่ว่าหายไปแล้ว
อ๋อตัวเลขหายไปแล้วเนาะ
ใช่ค่ะ ทีนี้แอดมินีก็มองเห็นจุดนี้นะคะ สะดุดตาตรงนี้มากเลยค่ะ
อ๋อ
ตรงนี้นะคะ
เห็นเป็นตัวไหนบ้างคะ
7 5 แล้วก็4นะคะ 3ตัว ตอนแรกมองเห็น7กับ5ก่อนนะคะ
อ๋อ
ตอนแรกนะ
อ๋อค่ะ
ค่ะพอมองไปมองมาก็เห็น4อยู่ข้างล่าง
อ๋อ
ตัวเลขเรียงกันเลยนะคะ
ใช่ใช่เลข7ตัวใหญ่เนาะ
7 ใหญ่มาก
แอดจะ ส่องใกล้ๆนะคะท่านผู้ชม
7ใหญ่มาก แล้วก็5ก็ชัดเจน 7ก็ชัดเจน
ค่ะ
5ก็ชัดเจน 4ก็ชัดเจนเหมือนกันนะ ค่ะ 3ตัวนะคะ ที่แอดมินีเห็นนะคะ
ค่ะ เห็น3ตัวก็754เนาะ
ใช่ค่ะ
โอ้
เรียงกันมาอย่างสวยงาม แต่ว่าก็เข้ากันหลายสำนักอะเนาะ
ใช่
เข้ากันหลายที่
เพราะว่า แอดละอองไปขอโชคกับพญาบึ้งที่สวนยางได้945
ได้945
ค่ะได้945กับ67
ก็เข้ากันหลายสำนักอะเนาะ
ก็เข้าเนาะ 4554
หลายที่ ใช่ค่ะ เข้ากับตรงนี้ด้วยเนาะ
ใช่ ใช่ค่ะ
เข้ากับตรง แม่ตะเคียน ไม้ตะเคียนเนาะ
จ้ะ นี่นะคะท่านผู้ชมทางบ้านก็ส่งไปกับแอดมณีนะคะว่าท่านผู้ชมทางบ้านจะมองเห็นเป็นตัวไหนได้บ้างนะคะก็คอมเมนต์บอกด้วยนะคะ แต่ว่าวันนี้แอดมณีเห็นเป็น754นะคะตัวเลขก็ชัดเจนมากๆนะคะ
พอทีนี้ก็เรียก ป้าๆเนาะ ผู้โชคดีมาเมื่อกี้นะคะ
อ๋อค่ะ
ค่ะเขามองไม่เห็นตัวเลขเนาะ
อ๋อค่ะ
พอทีนี้แอดมินว่าเห็นตัวเลขเขาก็วิ่งมาดูกันเยอะเลย เขาบอกว่าจริงๆ ใช่ๆ
อ๋อ
ชัดมาก เขาบอกว่าชัดมาก 7กับ5กับ4เขาบอก เห็นตัวเดียวกันกับมณี
ค่ะ
แอดมินีนะคะ
ใช่ค่ะเนาะ
จ้ะ
เพราะว่าตัวเลขที่ เข้าทรงวันนั้นก็541เนาะ
ใช่ค่ะ
451เพราะว่า4554ก็เข้า2ตัวเนาะ
ค่ะ ตัดหน้าตัดหลังเอา
ตัดเล่นกันนะคะท่านผู้ชม ก็ให้ท่านผู้ชมทางบ้านลองนำไปพิจารณาดูอีกครั้งหนึ่งนะคะ เพราะว่าตัวเลขตัวนี้ก็ชัดเจนมากๆนะคะ อาจจะมาในงวดนี้ก็เป็นได้นะคะ เพราะว่าแอดก็จัดไปแล้วนะคะ4554นะคะ
พอจัดไปแล้วใช่ไหม
จัดแล้วค่ะ
แอดมณียังเลยค่ะ
เพราะว่าซื้อจากพญาบึ้งก็945แล้วก็ตัดเล่นด้วยค่ะ
อืม จ้ะ ยังไงงวดนี้ก็ขอให้โชคดีทุกท่านเนาะ
ค่ะ
รวมทั้งแอดแอดสองแอดเนาะ
ใช่
<laughs> แล้วก็ท่านผู้ชม ทุกท่าน FC แฟนช่องนะคะ โชคดีรวยๆด้วยกันนะคะ
ค่ะแอดก็ขอให้ FC ของช่องละออง channel มีโชคมีลาภร่วมกันนะคะ ค่ะก็ขอให้โชคดีนะคะ ค่ะโชคดีค่ะ สวัสดีค่ะ